นิ่งไปแล้ว นิ่งไปแล้ว น้องเหมือนยังมีเสียงนะ
จากกรณีสิงโตเพศเมียอายุ 1 ปีเศษได้หลุดออกจากกรงขังที่อยู่ภายในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 8 บ้านหนองกุ่มที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีก่อนไปกัดเด็กชายอายุ 11 ปีจนได้รับบาดเจ็บรวมถึงสิงโตยังทำร้ายชาวบ้านที่เข้าไปช่วยเหลือเด็กจนได้รับบาดเจ็บอีก1รายเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 21:30 น.ของวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาต่อมานายปริญญาภาคภูมิเจ้าของสิงโตได้นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบกรงขังสิงโตที่อยู่ภายในบ้านพร้อมให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุตนได้ทำการปรับปรุงกรงขังสิงโตจึงนำสิงโตออกมาอยู่นอกกรงแล้วใช้โซ่ล่ามคอเอาไว้แต่ไม่รู้ว่าสิงโตกระชากโซ่หลุดตอนไหนมาทราบอีกทีตอนชาวบ้านมาบอกว่าสิงโตไปกัดเด็กตนจึงรีบนำสิงโตกลับเข้าบ้านส่วนเด็กและชาวบ้านที่ถูกสิงโตกัดและข่วนจนได้รับบาดเจ็บนั้นขอรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลอย่างเต็มที่ด้านเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งเข้าตรวจสอบสิงโตที่บ้านของนายปริญญาได้แจ้งข้อหากับนายปริญญารวม2ข้อหาประกอบด้วยปล่อยปละละเลยให้สัตว์คุ้มครองประเภทดุร้ายไม่อยู่ในพื้นที่จำกัดและมีที่คุมขังอย่างหนาแน่นและข้อหาปล่อยปละละเลยให้สัตว์คุ้มครองไปทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ กระทั่งนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงมอบหมายให้นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรายงานความคืบหน้าเข้ามาเป็นระยะพร้อมกำชับให้ดำเนินการตามกฎหมายและหลักสวัสดิภาพสัตว์อย่างเคร่งครัดนายอรรถพลจึงให้เคลื่อนย้ายสิงโตตัวดังกล่าวให้ไปอยู่ในความดูแลของศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนายสัตวแพทย์ณัฐนนท์ปานเพชรนายสัตวแพทย์ชำนาญการหัวหน้าศูนย์เป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากจะทำการตรวจประเมินสุขภาพของสิงโตและรายงานผลอย่างเป็นทางการในวันถัดไปเนื่องจากต้องใช้เวลาติดตามอาการและประเมินสภาพร่างกายของสิงโตอย่างละเอียดเพื่อให้มั่นใจว่าสัตว์ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมภายใต้มาตรฐานสวัสดิภาพสัตว์ป่า ล่าสุดนายปริญญาซึ่งเป็นเจ้าของสิงโตตัวดังกล่าวได้โพสต์ข้อความขอโทษผ่าน Facebook ส่วนตัว ทุกๆเรื่องราวความผิดพลาดเกิดขึ้นจากผมและผมก็จบเรื่องราวนั้นด้วยตัวผมเองผมขออนุญาตขอโทษและขออภัยพี่น้องทุกคนที่ต้องมาได้รับผลกระทบจากเรื่องราวนี้และมันจะไม่มีเรื่องราวแย่ๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกในพื้นที่ของเรา
กดได้เลยครับ นิ่งไปแล้ว นิ่งไปแล้ว
ชัวร์นะ
น้องเหมือนยังมีเสียงนะ มาบ้างแล้วครับ
เราได้เพราะเรา
เหยียบรถผมเหรอครับ
ให้มันเดินได้